ระหว่างวันควรคุยอะไรกับแฟนไม่ให้เขารำคาญ อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับนะ คุณรู้ไหมครับ สิ่งหนึ่งอันนี้เตือนไว้ก่อน สิ่งหนึ่งที่ห้ามทำ ถ้าไม่อยากให้แฟนเบื่อง่ายหน่ายเร็ว คือห้ามคาสายกันไว้เป็นวันวันคืนคืนเรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งรัก ถามว่าเพราะอะไรครับ เวลาที่คุณคาสายกัน สมองมนุษย์เป็นงี้ เวลาคุยเนี่ยนะก็คุยกันแต่เรื่องดีๆเรื่องดีๆเรื่องดีๆครับพอคุยกันเรื่องดีๆจบมันจะคุยแต่เรื่องไม่มันจะคุยเริ่มคุยในเรื่องไม่ดีแล้ว มันจะเริ่มขุดคุยอดีตต่างๆพวกนี้ คู่รักบางทีเนี่ยคุยกันอยู่ดีๆอยู่ๆทะเลาะกันได้นะเพราะอะไรครับคุณไม่ควบคุมปริมาณการสนทนาอย่าคาสายกันไว้เป็นวันๆคืนๆครับ สองครับ คุยกับแฟนสิ่งที่ควรทำกันเลยครับ คุยในเรื่อง อนาคต คุยในเรื่องของความก้าวหน้านะมันมีเทคนิคในคอร์สสั่งรักนะครับในการทำให้คนเสพติดเราคือเทคนิคการขายฝันคุณต้องใช้วิธีการคุยขายฝันครับ สิ้นปีนี้เนี่ยถ้ามีโบนัสต่างๆเราน่าจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่กันนะทำให้คนมีเกิดความคิดวาดฝัน ที่จะได้ใช้ชีวิตกับเราในอนาคต 3ครับการ ใช้ประโยคตอกย้ำให้เขาขาดเราไม่ได้ อยากรู้ไหมประโยคอะไรบ้างครับที่ ตอกย้ำแล้วทำให้คนขาดเราไม่ได้ครับ มันจะมี15ประโยคที่ถ้าคุณพูดแล้วมันจะทำให้คนอินกับคุณมากขึ้น มี15ประโยคครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับรู้ไหมเนี่ยตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าตัวเองเนี่ย จะไม่รักใครอีกแล้วนะจนกระทั่งได้มาเจอคุณ ทำให้ฉันเนี่ยศรัทธาในความรักอีกครั้ง คำพูดลักษณะนี้มันเป็นคำพูดลักษณะของ storytelling คำพูดนี้น่าเชื่อถือมากกว่าการบอกว่าฉันรักคุณนะฉันคิดถึงคุณนะต่างๆพวกนี้แต่คำพูดลักษณะนี้มันมีที่มาที่ไปครับ อะไรก็ตามแต่ที่ดูเหมือนกับว่ามีที่มาที่ไปสมองจะเชื่อง่าย นะครับจริงๆเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักนะครับนะมันจะมีหลักการ process เช่นวิธีการพูดที่คือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนสองคนแยกจากกันอีกฝ่าย จะรู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ